เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
ทุกสองข้างทางถนน มักอุดมด้วยเรื่องราวที่ถูกขับขานด้วยเรื่องเล่า ทั้งป่าไม้ ท้องทุ่ง หรือแม้แต่มหาทาน วันนี้เราจึงออกตามหาสิ่งที่มีคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในนั้น เพราะเราเป็นคนตัวเล็กๆ ที่มีความรู้สึกบางอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เราบันทึกเรื่องราว เราเก็บเกี่ยวถ้อยคำ เราร้อยเรียงและส่งต่อสิ่งเหล่านี้ ด้วยปรารถนาที่อยากจะเห็นการงอกงามในบ้านของเรา นี่คือเรื่องราวจากบ้านของเรา จากมุมมองของเรา จากการผลิตของเรา ที่นี่ บ้านเรา วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ หรือที่มีชื่อเรียกกันอีกชื่อว่า เมืองดินดำน้ำชุ่ม ที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรดินและน้ำ ที่เต็มไปด้วยแหล่งน้ำในการทำการเกษตร ซึ่งสถานที่ที่ผมจะพาท่านผู้ชมออกไปพิสูจน์ความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ คือหมู่บ้านโคกใส ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ครับ ปัจจุบันหมู่บ้านโคกใสเป็นหนึ่งในห้าสิบกว่าชุมชนที่ตั้งอยู่ริมเขื่อนลำปาว ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการทำประมงน้ำจืดและเลี้ยงสัตว์ ทั้งการดำรงชีวิตและหารายได้ ต่างใช้ทรัพยากรจากดินและน้ำที่มีอยู่รอบเขื่อน
แต่ก่อนเป็นโคกเนาะ เป็นโคกแล้วมาเจอหนองน้ำเขาเอิ้นว่าหนองกวาง นะครับ แล้วก็มาพ้อน้ำซับ ก็คือมันเป็นน้ำซับบ้าน อยู่บ้านนะครับ ที่นี่ก็เลยมาตั้งรกรากอยู่ประมาณครอบครัว นะครับ หลังจากนั้นวิถีชีวิตก็คือเฮ็ดไร่ไถนา แล้วก็ได้เริ่มมาตั้งเป็นชื่อบ้านนั่น บ้านโคกใส แต่แต่ก่อนเนี่ยมันสิเป็นป่าดิบป่าดิบชื้นเนาะเป็นเป็นโคกเป็นป่า อยู่ใต้บ้านน่ะมันก็สิมีน้ำซับ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าค่ำ นะครับ หลังจากนั้นก็ เป็นที่มาของของก่อกำเนิดเกิดบ้านโคกใสนะครับ
หมู่บ้านโคกใสเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่หนีน้ำขึ้นมาจากฝั่ง ก่อนจะมีการสร้างเขื่อนลำปาว ตามนโยบายรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยแปด ทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งหนีน้ำไปตั้งรกรากอยู่อำเภอใกล้เคียง แต่ก็มีชาวบ้านอีกจำนวนไม่น้อยที่อพยพมาอยู่ริมเขื่อนห่างจากเขตหมู่บ้านเดิมไม่ไกลนัก จากอาชีพทำไร่ไถนา ที่นาบางส่วนก็จมลงไปในเขื่อน ชาวบ้านจึงเริ่มทำการประมงควบคู่ไปด้วย
ถ้าถามว่าวิถีชีวิตแตะกอนเป็นยังไงก็คือเฮ็ดไร่ไถนา นะครับ ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ พ่อพ่อเขื่อนมีเขื่อนลำปาวกันมาปั๊บวิถีชีวิตเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในเรื่องของการดำรงชีพพ่อ พ่อน้ำเขื่อนเพิ่นขึ้นมาเนี่ยน้ำเต็ม ก็เลยเป็นวิถีชีวิตในการประมง นะครับทุกหลังคา นะครับที่หลงเหลือที่เป็นบ้านไม้ปัจจุบันนี้ก็คือ ได้ รายได้มาจากการขายป่าในเขื่อนนะครับมาสร้างบ้าน
อย่างที่พ่อผู้ใหญ่บ้านได้บอกครับ บ้านเกือบทุกหลังคาเรือน ถูกสร้างจากรายได้ในการหาปลาในเขื่อน นอกจากรายได้ที่ไม่มากไม่น้อยจากอาชีพนี้ ทำให้คนกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในวัยทำงาน เดินทางเพื่อไปหางานในเมืองกรุง แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยอีกเช่นกันครับ ที่หันหน้าให้กับบ้านเกิด เหมือนกับก๊อฟ นักศึกษาจบใหม่ ดีกรีปริญญาตรี อะไรคือแรงบันดาลใจของเขา วิธีคิดของเขาเป็นอย่างไร เรามาลองหาคำตอบของการอยู่บ้านของก๊อฟในครั้งนี้ครับ
คติประจำใจเราเนาะ ไร้อาชีพต่างหากที่ยากไร้สำหรับเราเด้อ ทุกอาชีพ มีเกียรติและศักดิ์ศรีส่ำกัน ถามว่าไปเฮ็ดงานกรุงเทพ เขาเป็นจั่งใด เขาก็หาเงินหาทองก็หมานอยู่ได้อยู่ แต่ว่า ก็ห่าลางคนก็ถิ้มพ่อถิ้มแม่ไป อยู่บ้านเราก็บ่อึดเงินอึดคำค่ะ ว่าแต่เรา ดู๋หาดู๋เฮ็ด ว่าแต่เราบ่รังเกียจอาชีพที่แบบว่าตากแดด ลุยน้ำลุยตม เงินมีอยู่ซุหม้อง ขอแค่ว่าดู๋เฮ็ดดู๋ทำ บ่ขี้เกียจ
ก๊อฟย่างเข้าสู่เป็นพรานปลารุ่นใหม่แห่งลุ่มน้ำปาวตั้งแต่ยังเด็ก ก๊อฟเล่าให้ผมฟังว่า พออยู่ม สอง ก็เริ่มมีแพเอง เริ่มใช้ชีวิตอยู่บนแพคนเดียว จนปัจจุบันก๊อฟมีอายุ ยี่สิบแปด ปี หลังจากจบปริญญาตรี ก๊อฟก็ได้ใช้ชีวิตและหาปลาส่วนใหญ่อยู่บนแพแห่งนี้มาโดยตลอด ติดปลาบ่ครับคุณยายนี่
ติดครับ บ่มีพลาดจักรอบ
อืม
แค่รอบไหนสิติดหลายติดน้อย ไอ้แต่ละมื้อนี่เนาะ คันแม่นช่วงหน้าฝนนี่เราก็สิลงมาอยู่แพ ขึ้นเมือจะเฉพาะอาบน้ำหรือว่าเมือเอาข้าว แล้วก็กลางวันมาก็ดึงสะดุ้งใส่ดาง แล้วแต่มื้อ ห่าลางมื้อเราเห็นปลาขึ้นมาจั่งซี้เราก็ใส่ดาง ห่าลางมื้อเราก็ดึงแต่สะดุ้ง
หลังจากการหาปลา ปลาตัวเล็กๆที่ได้จากใต้เขื่อน ส่วนหนึ่งก็จะถูกขังเอาไว้ในกระชัง ส่วนตัวใหญ่เช่นปลาสวาย ก็จะถูกมัดติดเชือกเอาไว้กับแพ ในทุกๆเช้าจะมีพ่อค้าคนกลางต่างหมู่บ้าน ขี่เรือมารับซื้อปลาของก๊อฟถึงตีนแพเลยครับ
แล้วจั่งใดบัดนี้
ลองยานี่เฮาขายปลาได้หลายบ่ครับยานี่
ได้เงินจักบาทห้าร้อยแปดสิบบาท
ปลาหลายปานใดอะครับ
ปลากะรวมเบิดแล้วก็สามสิบโลทุกชนิด
อิหยังแหน่ครับเฮาขายบางอย่างนี่
ปลาเป็นปลาเก
อืม
ปลาเก ปลาหนัง ปลาหนังที่เป็นปลากดกับปลาขะแยงร่วมกัน
อืม
แล้วก็ปลาสวาย แล้วก็เป็นปลาสร้อย
เขาให้เฮาจั่งใดครับ
ปลาสร้อยนี่เขาคิดโลละสิบบาท
อืม
สั่งร่วมน้อยใหญ่ร่วมกัน ปลาเกนี่โลละยี่สิบสอง
อืม อืม
ปลาสวายยี่สิบ
อืม
ปลาหนังโลละหกสิบ
อืม
นั่นแหละคือราคามัน
ปกติก็ได้ประมาณนี้ซุมื้อ
อันนี้ถือว่าได้หน่อยมื้อนี้ถือว่าปลาบ่ถือ
เท่าใดก่อนนะครับ
มื้อนี้ถือว่ามันได้หน่อยนี่ปลาบ่ถือ
ได้จักร้อยก่อนนะ
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยนี่บ่ถูก
แม่นปลาบ่ถือ
คันถูกเด้ครับ
พันปกติจะพันขึ้น
อืม
พันเจ็ดพันสองพันเจ็ดพันแปดแล้วแต่มือแต่ว่าขั้นต่ำกับบ่หลุดห้าร้อยจักมือหรอกตามที่อยู่แพร่มานี่
อืมคันหลายสุดนี่เท่าใดครับ
หมื่น
ต่อมื้อ
แม่นคืนละหมื่น
หลังจากการหาปลา ท้องก็เริ่มหิว การเดินทางระหว่างแพไปถึงหมู่บ้าน ด้วยระยะทาง สาม กิโลเมตร การกินและอยู่บนแพสะดุ้งขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางน้ำ อาจจะไม่สะดวกนัก จึงจำเป็นต้องเตรียมข้าวสารอาหารแห้งลงมาจากฝั่ง จนก๊อฟเรียกแพแห่งนี้ว่า บ้านกลางน้ำครับ
อันนี้แพแพสะดุ้งก็ส่ำเรือนหลังหนึ่งนั่นล่ะคันไทแพลงมาเขาเจ้าก็ส่วนหลายคันได้ลงมาแล้วเขาก็สิข้ามมื้อข้ามคืนเขาจั่งสิขึ้นเมือได้ขายปลาแล้วจั่งสิขึ้นเมือค่ะ ทุกแพเขาสิมีครัวมีซุอันซุอย่างแนวกินแนวอยู่เราก็ห่าลางเทื่อก็ห่ออุปกรณ์ลงมาแต่บ้านห่าลางเทื่อก็ปิ้งปลาแกงปลาเฮ็ดกินแบบพื้นบ้านเรานำแพนี่ล่ะ เครื่องครัวก็มีครบซุอันอยู่แพก็ส่ำว่าส่ำเถียงนาส่ำเรือนหลังหนึ่งล่ะเอ้ามันครบซุอันอยู่ คันแม่นแม่น้ำสายนี้มีชีวิตอยู่สามารถสื่อสารกันรู้เรื่อง ก็อยากบอกว่า ขอบพระคุณหลายๆที่เฮ็ดให้มี ทุกสิ่งทุกอย่างทุกมื้อนี้ แล้วก็ ขอโทษขอขมาหลายๆอันหลายๆอย่างที่เฮ็ดบ่ดีต่อน้ำต่อในเนาะ จั่งเรากินเรา ซุอันซุอย่างลงนะลงอาบลงหยังลงล้างสิ่งสกปรกเหงื่อไคลเราแม่นบ่ล่ะ ก็ขอขมาหลายๆแล้วก็ อยากบอกเพิ่นว่าคันบ่มีเพิ่น ก๊อบก็บ่ได้อิหยังมาเท่าซุมื้อนี้ พ่อแม่เพิ่นก็ได้เรือนได้ซานได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการอยู่แพ มาแต่ใดแต่ไรมา คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีซุมื้อนี้ดอก
นอกจากการหาปลาบนแพในน้ำลึกอย่างก๊อบ ในช่วงเวลาที่น้ำลดลง ที่บริเวณเขื่อนใกล้ตัวหมู่บ้าน ก็จะมีแอ่งน้ำเกิดขึ้นตามลักษณะของดิน จึงทำให้ผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยกระจายตัวไปทั่วเขื่อน เพื่อที่จะหาปลาและกุ้งบริเวณแอ่งน้ำ เหมือนกับชาวบ้านกลุ่มนี้ครับ
หม้องนี้มันก็เป็นเขตเขื่อนเนาะครับ
ครับเขียดเจียน
แต่ว่าน้ำคือบกคักแท้
เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวพูดตูไฟละ
อืมอันนี้มัน
เริ่มแล้วเดี๋ยวน้ำน้ำก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้ว
อืม อันนี้เราได้ปลาหยังแหน่ครับอยู่นี่
ร่วมเม็ด ได้ทุกตัวได้ทุกผู้ห่อ
อืม
แต่ว่าเขาเรียกปลาว่าได้ ปลานิ่นแน่ปลาขาวแน่ปลาสูตรปลาคอ ผู้ปลาน่ะไป
อืม
ร่วมปลา แต่ว่ามันแหนี่อยากแพ้สะดุ้ง
อืม
สะดุ้งที่เขาเจ้ายกนั่น
อืมอืม
ถือดี
อืม
อันนี้อาศัยว่าแหนี่มันมวนซื่อ
อืม
อาศัยว่ามา
ไอ้พ่อหมู่เนาะ
มันได้ส่วนแมนว่านก็ไปว่าเขาได้ส่วนขี้มันนะ
อืม
มันก็ได้มันจะเด้ ตะกี้เดี๋ยวงุ่มไปก็ตึกตึกคักนั่นตึกคักนี่
อืม
เอาเห็นตัว
อืม
ถัดมาอีกไม่ไกลมาก ผมก็ได้เจอกับชาวบ้านอีกหลายกลุ่ม ที่กำลังหาปลาในแอ่งน้ำ โดยใช้อุปกรณ์ที่ตัวเองมี บ้างก็ใช้สะดุ้ง บ้างก็ใช้แห ปลาที่ได้จากเขื่อน ชาวบ้านก็จะเก็บเอาไว้กิน อีกส่วนหนึ่ง บ้างก็เอาไปขาย บ้างก็เอาไปแปรรูปทำผลิตภัณฑ์ถนอมอาหาร นั่นก็คือปลาส้ม เหมือนกับพี่ชนิตา และแม่ๆกลุ่มแม่บ้านปลาส้ม แห่งหมู่บ้านโคกใส ที่เขารวมตัวกันทำขึ้นครับ
ส่วนมากสิเอามาจากธรรมชาติค่ะที่หามาได้ ส่วนมากสิไทบ้านเพิ่นสิเฮ็ด เฮ็ดปลาตัวใหญ่เนาะค่ะ ปลาที่มันบ่ค่อยมีก้าง เช่นปลาชะโด ปลาชะโดนี่ส่วนมากสินิยมเฮ็ดปลาส้มกันค่ะ เพราะว่าเนื้อปลามันสิ มันสิบ่เหม็นบ่คาว แล้วก็มันก็สิบ่ได้ขอดเกล็ด แล้วก็เฮ็ดยาก เพราะว่าก้างมันสิบ่มีก้างน้อย ก็เลยเฮ็ดง่ายปลาชะโด เคล็ดลับของการห่อส้มก็คือใบตองต้องสดห้ามให้โดนแดด
การขายปลาส้มของชาวบ้าน ส่วนใหญ่แล้วจะถูกสั่งมาจากพ่อค้าคนกลาง ด้วยราคาส่งเพียง สิบหก ห่อต่อ หนึ่งร้อย บาท ปลา หนึ่ง กิโลกรัม จะสามารถทำปลาส้มได้มากถึง ยี่สิบห้า ห่อครับ
แล้วรายได้เป็นจั่งใด
รายได้ก็หนึ่งกิโลจะมีกำไรอยู่ประมาณห้าสิบบาท ก็ถ้าเราทำเยอะเราก็คูณห้าสิบมันก็จะเป็นกำไรที่เราทำได้
ถ้าคันเฉลี่ยแต่ละเดือนมันตกประมาณเท่าใด
มันก็จะตกอยู่ประมาณ สิบห้าโล สิบห้าโลก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อวัน ค่ะ สิบห้าโลเราก็จะทำได้ประมาณ สองพัน สองพันสอง ได้
นอกจากอาชีพการหาปลาและแปรรูปปลา ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะยึดอาชีพการเลี้ยงสัตว์ เนื่องจากเวลาน้ำในเขื่อนลดลง จะทำให้ทุ่งหญ้าอ่อน ขนาดสุดลูกหูลูกตาเกิดขึ้นกลางเขื่อนลำปาว ซึ่งเหมาะแก่การเลี้ยงวัวและควายเป็นอย่างมาก พ่อลำสินเป็นอีกคนที่เลี้ยงสัตว์มานานถึง สี่สิบ ปี ทุกๆเช้า พ่อลำสินจะพาควายของเขาออกไปกินหญ้าบริเวณเขื่อนลำปาว เอ่อ มื้อนี้เราเอางัวมาเลี้ยงอยู่ไสครับพ่อ
อยู่ ทงลอกเกียนโนมบันดาล
อืม
เขาเอิ้นโนมบันดาลมองอยู่
อืม
โนมบันดาล อย่างเราโนมบันดาล
เอามาเลี้ยงซุมื้อ
คือมือ
เป็นหยังคือได้เอามาเลี้ยงพี้ครับ
ว่ามัน กัดทุ่งมองเลี้ยงแต่เก่าอยู่พี่ก็เลยได้มามันเลี้ยงประจำอยู่พี่ย่ามเลยก็ได้
อืม คันน้ำลดจั่งได้เอามาเลี้ยง
น้ำลดแล้วมาคันน้ำบ่ลดก็อยู่บ้าน
อืม
เกี่ยวหญ้า
ปกติพ่อลำสินและชาวบ้านส่วนใหญ่จะออกมาเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เช้า จะถึงเวลากลับอีกทีก็พลบค่ำ ที่พักแดด เสบียง และอาหารจึงเป็นเรื่องสำคัญ ไม้ไผ่ยาว สอง เมตร ถูกฝังลงไปในดินเพื่อใช้เป็นเสา ใบมะพร้าวแห้งถูกนำมาวางซ้อนกันเพื่อทำเป็นหลังคา ชาวบ้านเรียกที่แห่งนี้ว่าซุ้ม ในเวลากลางวันเราจะเห็นชาวบ้านประจำอยู่ที่ซุ้มต่างๆทั่วบริเวณเขื่อน บ้างก็อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ บ้างก็อยู่เป็นคู่เพื่อหลบแดดคลายร้อน พอถึงเวลากินข้าวเที่ยง ชาวบ้านก็จะกินกันที่ซุ้มนี่แหละครับ ปัจจุบันกลุ่มคนเลี้ยงสัตว์ในหมู่บ้านมีจำนวนมากถึง สองร้อยสิบเจ็ด คน แต่ส่วนใหญ่คนในชุมชนจะเลี้ยงควายมากกว่าวัว
ปกติควายมันสิเลี้ยงง่าย ปล่อยไปเลย กินหญ้ามันบ่ฮิ งามเฮาขึ้นคอก บ่ได้ลงทงเอาเฟี้ยงให้กินมันก็กินดีมันสิบ่มักจอยทองงัว งัวนี่งัวนี่ทนแดดอยู่เฮาลามไว้ก็บ่ได้ออกมาแต่ว่า มันมันบ่กินหมดหญ้าเฮาเกี่ยวมามันสิบ่กินดีควายนี่มันสิกินกินหมดหญ้า แต่ว่างัวบางงัวอยู่บ้านเฮานี่ก็ประมาณ บ่หลุดละห้าสิบหกสิบแต่งัว แต่ว่าควายหลายกว่า
ตอนลงโอ้ยหน้าหนาวนะ
พอถึงเวลาพลบค่ำ ชาวบ้านที่เอาสัตว์ออกไปเลี้ยงข้างนอก ก็จะเริ่มทยอยพากลับเข้าคอก แม่นกเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ แม่นกเล่าให้ผมฟังว่า ควายเป็นสัตว์ที่ฉลาด เขาจะรู้เวลาออกจากบ้านและเวลากลับบ้าน แต่ที่เราต้องดูแลมัน เพียงเพราะกลัวว่าควายจะไปกินข้าวที่ปลูกอยู่ คันปกติก็ตอนแลงคันเราบ่ว่างนี่มันก็ย่างกลับเองเหรอครับ
แม่นควายนี่ก็ย่างกลับแต่ว่างัวนี่มันสิบ่ค่อยรู้จักคอกเท่าควายเดะลูก
อืม
เราต้องมาล่ามแต่ว่าตอนเย็นก็ต้องเอากลับคือกัน งัวนี่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันบ่ได้ลงน้ำแม่นมาให้กินน้ำตอนใดก็ได้จั่งซี้แหมลูกถึงเวลาสมควร
อือๆ
แต่ว่าควายนี่มันต้องนอนน้ำ
อือๆ อ๋ออะ
ปล่อย
อันนี้พื้นที่จั่งซี้ก็เหมาะ
เหมาะลูกพื้นที่จั่งบ้านเรานี่เหมาะ
เหมาะจั่ง เนื่องจากเส้นทางที่พาสัตว์ออกไปเลี้ยงและกลับเข้าคอก มีเพียงเส้นเดียว ด้วยธรรมชาติของสัตว์ จึงทำให้เราพบเห็นมูลสัตว์เต็มท้องถนนเส้นนี้ ถึงแม้ว่ามูลสัตว์จะทำให้ถนนดูไม่สะอาดตา แต่มูลสัตว์เหล่านี้กลับเป็นประโยชน์ให้กับคนในชุมชนที่ไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างมากครับ แม่เวิร์นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง มูลสัตว์ที่อยู่กลางถนนจึงเป็นแหล่งแร่ธาตุที่ดีให้กับต้นพืช ในทุกๆครั้งที่แม่เวิร์นเดินไปที่สวน สิ่งที่ไม่พลาด ก็คือการเก็บมูลสัตว์ที่อยู่กลางถนนนี่แหละครับ
แม่ครับ
แล้วก็
แม่มาเก็บทุกวันไหมครับแบบนี้
มื้อง่ายก็มามื้อบ่ง่ายก็บ่ได้มา
อืม แล้ว ทุกวันเนี่ยมีคนมาเยอะไหมครับ มีคนมาเก็บเยอะไหม
ก็คือกันมื้อใด มื้อใดว่างเขาก็จะมาเก็บ
อ๋อ
คือแม่นี่ล่ะ
ครับ
แต่กี้ก็มาคันไปให้ก็เก็บเอาจั่งซี้ซุมื้อ
อืม
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้ไปเอากกนี่ล่ะเลยบ่ได้เอา
อืม วันหนึ่งก็เอาเยอะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
จ้า
พอเก็บมูลสัตว์ได้เต็มรถเข็น แม่เวิร์นก็จะนำมูลสัตว์เหล่านี้ไปที่ไร่เพื่อทำการหมักครับ
ที่แม่เทอยู่นี่คือการหมักปุ๋ยใช่ไหมครับหมักขี้ควาย
จ้า
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
คือแล้วมันแห้งจังสิก็ใช้ได้
อ๋อ
นี่ให้มันแห้งจังสิเพราะว่าไก่เคี่ยไปเคี่ยมานะ
มันก็จะเป็นการผสมไปในตัว
จ้า
อ๋อ
วิธีการทำปุ๋ยหมักของแม่เวิร์นประกอบไปด้วยมูลสัตว์ที่เก็บได้ตามถนน และเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือน หลังจากนั้นก็รอให้แห้งก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วครับ แต่สำหรับพี่ไอรดาที่มีมูลสัตว์จำนวนมาก หลังจากเอามูลสัตว์ไปใส่ที่ไร่ ก็ยังเหลือมูลสัตว์จนล้นคอก ทางออกของพี่ไอรดาก็คือการขายหรือฝากมูลสัตว์ให้กับหมู่บ้าน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าธนาคารมูลสัตว์ครับ
ว่าง่ายว่าขี้งัวขี้ควายนี่มันมันบ่มีคุณค่าเนาะก็เลยได้เฮ็ดโครงการธนาคารมูลสัตว์ขึ้นมาเพื่อเพื่ออยากให้ขี้งัวขี้ควายที่อยู่ในบ้านเนี่ยเอาเข้ามาเป็นแหล่งแหล่งซื้อขายเป็นธนาคารโดยที่เอาขี้งัวขี้ควายให้ลูกให้หลานหรือผู้ปกครองเนี่ยเอาขี้งัวขี้ควายมาฝากแต่ว่าแปลงสภาพเป็นเงิน
จริงๆแต่ก่อนนี่แม่นบ่ค่ะที่เขาเจ้าบ่ทันตั้งธนาคารมูลสัตว์แม่นบ่เขาเจ้าก็สิมาถามซื้อค่ะซุมที่มีคอกงัวคอกควายซุมที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเจ้าสิมาซื้อในหมู่บ้าน เจ้าเคยมาซื้อเจ้าก็สิมาซื้อเจ้าสิมาถามซุปีแหละผู้ใดมีงัวหน่อยงัวหลายฝุ่นงามฝุ่นขี้ร้ายเขาเจ้าก็สิเบิ่งตั้งแต่มีธนาคารหมู่บ้านขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแม่นบ่เขาก็เริ่มเอาไปก็สิแบ่งเป็นส่วนไปแล้วก็ซุมที่เคยมาซื้อเขาเจ้าก็สิมาซื้อคือเก่าก็สิแบ่งไปขายธนาคารมูลสัตว์แน่ค่ะ
การคิดคำนวณราคาของมูลสัตว์จะถูกคิดตามความชื้น ถ้ามูลสัตว์สดที่มีความชื้นเยอะ ธนาคารมูลสัตว์จะรับซื้อในกิโลกรัมละ ห้าสิบ สตางค์ ถ้ามูลสัตว์อยู่ในคอกและแห้ง ที่มีความชื้นน้อย จะรับซื้อในกิโลกรัมละ สองถึงสาม บาท
บางคนก็เอาใส่ถุงมา บางเทื่อเขาเจ้าจะขายเป็นเหมาคอก เราก็ไปเหมาเอา ถ้าอ่านว่าคอกมันสิได้มูลสัตว์หลายปานใด มันสิได้ปุ๋ยได้ฝุ่นหลายปานใด เรากะเอา เพราะว่าเบิ่งความหนาไปกลเบิ่งความหนาความนี่ของมูลสัตว์นะ ถ้าได้หลายก็คิดว่าได้เป็นตันสองตันนี่ก็จะซื้อให้อยู่ประมาณพันสองพันสามพันบาทไป
หลังจากการซื้อขาย มูลสัตว์เหล่านี้จะถูกนำไปตากให้แห้ง และถูกจำหน่ายออกไปยังชุมชนอื่น ๆ ที่ต้องการมูลสัตว์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านทางการเกษตร ดังนั้นการสร้างธนาคารมูลสัตว์ขึ้นมา จึงเป็นการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นให้กับชาวบ้านอีกด้วยครับ นอกจากการทำอาชีพประมงและเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมที่สำคัญของหมู่บ้านโคกใส ก็คือการสร้างทักษะชีวิตให้กับเด็กในชุมชน โดยการปั่นจักรยานไปยังจุดสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชุมชน เพื่อให้เด็กในชุมชนเข้าใจรากเหง้าที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ก็ถือว่าได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ของเด็กน้อยเขาให้ความร่วมมือเขาสนใจกระตือรือร้นในเรื่องของการทำมาหากินของ พ่อแม่ หรือภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยเก่า นะครับ ให้เขาได้มาเรียนรู้วิถีชีวิต พ่อแม่เขาเป็นยังไง แต่ก่อนถึงสิมาออก ได้ลูกได้หลานมาเป็น ของเยาวชนยุคปัจจุบันนี้ครับ
ภายในกิจกรรมหลังจากการปั่นจักรยาน เด็กๆในชุมชนก็จะแยกย้ายไปทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆ ที่ให้เด็กๆได้ซึมซับวิถีชีวิต การหาอยู่หากินของพ่อแม่ เช่นการหากุ้ง หอย ปู ปลา ที่อยู่รอบๆเขื่อน ซึ่งในแต่ละกิจกรรมก็จะมีพี่เลี้ยงที่เป็นชาวบ้านในชุมชน คอยให้คำแนะนำ
อะไรไหนปลาว้ายไปว่านเอาขึ้นมาให้มันได้เลย มันเหียมันทางเลยบัดนี้นี่ ใส่ ไปว่านให้มันได้เลย
ค่ะก็สอนค่ะเพราะว่าก็สิถามว่านี่หอยหยังเด็กก็จะรู้ว่ามันเป็นหอย มันจะเป็นหอย หอยกาบนกหอยแครงหรือหอยเชอรี่มันก็สิฮู้ว่าหอยนี้กินได้ไหมกินได้กินไม่ได้ เวลามันเห็นหวกไปบัดนี้ หวกมันก็สิเป็นหวกเขียดหวกอีหยังบัดนี้น้องคนนึงเลยไปเฮ็ดจังซี่หวกอีหยังแม่คือตัวดำๆก็เลยบอกน้องว่าเป็นหวกขี้ข้างๆมันกินบ่ได้ทั้งที่เขาจะแปลว่ามันกินได้นะ อะไรก็กินได้ก็เลยบอกว่ามันกินไม่ได้เขาก็เลยรู้จักว่ามันกินบ่ได้
น้ำรถหนีจากหอยก็เลยตากแดดตาย
การปั่นจักรยานก็พอดีได้อ่าออกกำลังกายก็มาจั่งซี้ก็แบบได้มาแบบดีกว่าว่างๆไหมครับแบบถ้าเรานอนอยู่ซื่อเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังอย่างน้อยเราก็ไม่ได้น้องน้องนี่ก็ได้เล่นกันได้เล่นได้ออกมาข้างนอกดีกว่านอนอยู่ซื่อแล้วก็เราก็ได้มาหาวิถีชีวิตตามแบบบ้านบ้านเราน่ะครับก็หาปูหาปลาปกติเนี่ยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นนะคะส่วนมาก ในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยบ่ค่อยสอนให้ลูก มาหาแล้วไป ไปเฮ็ดกินแต่ว่าส่วนมากก็เอาเงินให้เอา ไปซื้อมากินซะล่ะ ปิ้งไก่ปิ้งตับ ไข่ไก่ต้มไข่หยัง บางเที่ยเราก็บ่รู้ว่าก่อนสิได้กินมันเป็นจั่งใด
นี่คือเรื่องราวของบ้านโคกใส ที่ผมออกเดินทางเพื่อหาคำตอบยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินอีสาน ผสมกับการพึ่งพากันของคนในชุมชนและธรรมชาติได้อย่างลงตัว ทั้งก๊อฟที่อยู่และดูแลแม่น้ำ ทั้งพ่อนิยมที่คอยเกื้อหนุนคนในชุมชน ทั้งพี่ชนิตาที่พยายามผลักดันเด็กๆให้ซึมซับวิถีแห่งบรรพบุรุษ และคนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะที่นี่คือมรดกแห่งโคกใส มรดกบ้านเรา ที่นี่บ้านเรา